คุณภาพ
คุณภาพ แต่เขาจะเป็นพัฒนารูปแบบการนิเทศแบบ
PDCA
วงจรเดมมิงเขาจะมีขั้นตอนในการ พัฒนาเนื้อหา 4 ขั้นตอน นะ นี่อาจารย์ยกตัวอย่างนะ ต่อไปเลื่อนไปยกตัวอย่างของ Napatsorn ต่อมา กระบวนการพัฒนา 120 ชั่วโมงเนี่ย 12 ชั่วโมงคือ2วันที่ให้ไปศึกษาอะไรนะ 1 ทดสอบความรู้เนี่ยเธอต้องประมาณเท่าไหร่
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับขออนุญาตแทรกตรงกระบวนการนี้คือให้ทุกคน120ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ 80 90 100มากกว่า 120ได้ลองออกแบบตัวเองดู
อ๋อครับ
เขากำหนดอย่างน้อย
กำหนดอย่างน้อยไหมคะ คือต้องอยู่ดูที่เนื้อหาเราว่ามันเหมาะสมกับกี่วันกี่เวลา ให้กำหนดดู ให้เรากำหนดดู เอาเช่นเรียนรู้ด้วยตนเองนี่ 12 ชั่วโมงนี่ แต่มันอาจจะใช้เวลา 1 อาทิตย์นึกภาพไหม
ครับ
คือให้เขาไปอ่านเองวันละ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี้ยใช่ไหม เนี่ย ทดสอบความรู้ หลังจากนั้นก็จะมีการทดสอบความรู้ด้วยตัวเอง อาจจะเป็นทำแบบทดสอบเข้าไปให้เขาทดสอบ ตัวเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูว่าใช้ข้อสอบกี่ข้อ
ต้องตาม
อย่าง PDCA เนี่ย ความรู้เรื่องวงจรเดมมิงเนี่ย เรื่องการนิเทศเนี่ย จะวางแผนการนิเทศยังไง จะปฏิบัติการนิเทศยังไง จะตรวจสอบการนิเทศยังไง แล้วก็จะแก้ไขการนิเทศยังไงใช่ไหม ก็มีอยู่ 4 ขั้นตอนเนี่ย จะออกข้อสอบ สมมติว่าเราออกข้อสอบ ตัวละ 10 ข้อ มันจะเป็นกี่ข้อ
40
40 จะประมาณทำความรู้ได้กี่ชั่วโมง กี่นาที 40 ข้อ
40ข้อ40นาที
ประมาณ 40 นาที แล้วก็ต้องออกแบบว่าทดสอบความรู้ก่อนการพัฒนา 40 นาที ข้อละนาทีอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อไปศึกษาเอกสารใบความรู้คู่มือจากแหล่งต่างๆ แล้วก็สรุปว่าตอนนี้เราก็ต้องทำอะไร ใบความรู้
ใบความรู้
ใบความรู้เรื่องอะไร
ใบความรู้เรื่อง
เรื่องการนิเทศโดยใช้กระบวนการ
PDCA
PDCA
PDCA หรือวงจรเดมมิง เห็นไหม อย่างเงี้ย แล้วก็สรุปองค์ความรู้ ตัวนี้เราก็ทำใบความรู้มา ใบความรู้อาจจะเป็น 3 ใบ 5 ไอ้ 3 แผ่น 4 แผ่น 5 แผ่น 10 แผ่น แล้วแต่นะ แล้วแต่ที่เราหาความรู้มาได้ นึกภาพไหม
ครับ
ต่อมา เมื่อเขาอบรมด้วยตัวเอง เขาศึกษาใบความรู้ เขาทดสอบความรู้แล้ว เราก็จะไปศึกษาดูงาน จริงๆ บางทีเราประชุมเชิงปฏิบัติการ ก็ไปศึกษาดูงานก่อนก็ได้ เวลาออกแบบนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปอะไรก่อน อบรมก่อนแล้วค่อยไปศึกษาดูงาน
อบรม
แต่นี่เขาเขียนดูงานก่อนก็คือไม่ใช่เรื่องแปลก ดูงานประมาณ 1 วัน แต่ไปอาจจะ 3 วันก็ได้ แต่บางทีเขาดูงานถ้าดูงานจริงๆนี่ดูเป็นอาทิตย์ก็มี ตอนนี้เราออกแบบได้นะครับ อาจจะ2วันก็ได้2ชั่วโมงก็ได้ถ้าจะเอาจริง นะครับ ตอนนี้ศึกษาดูงาน สถานศึกษาที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ในการพัฒนาครูในยุคดิจิทัล ของเราก็ศึกษาดูงานสถานศึกษาที่มีผลงานเชิงประจักษ์ในการอะไร นิเทศแบบไหน
นิเทศแบบ PDCA
แบบ PDCA แบบวงจรเดมมิงใช่ไหม
PDCA
ตอนนี้ เราก็ต้องเข้าไปเทียบเคียงโดยตั้งเกณฑ์ อย่าลืมนะเวลาศึกษาดูงานโดยมีเกณฑ์การคัดเลือกโรงเรียนที่ไปศึกษาดูงานอย่างนี้หนึ่งเป็นโรงเรียนที่มี ผลการนิเทศเป็นต้นแบบของเขตสองเป็นโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์สูงกว่า ระดับประเทศสาม อะไรล่ะเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานอย่างนี้ก็ได้
โรงเรียนมาตรฐาน
อย่างน้อยๆควรจะมีสัก3เกณฑ์ แต่เอาเกณฑ์3เกณฑ์นี่คัดสกรีนเชื่อได้ว่าโรงเรียนนี้ดีจริง เวลาไปดูงานเราจึงต้องมีเกณฑ์การคัดเลือกเนาะ แล้วพอได้เกณฑ์ปุ๊บเราก็จะไปดูงานโรงเรียนนั้น มันเข้าเกณฑ์ไง เข้าเกณฑ์3เกณฑ์ที่เราตั้งไว้ เป็นโรงเรียนรางวัลไม่พอก็ยังเป็นโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์สูงส่วนใหญ่มันจะไปด้วยกันนะ
ครับ
หัวเราะอะไรเธอ
ครับโรงเรียน
อาจารย์พูดเป็นโรงเรียนที่รางวัลไม่พอเนาะ
รางวัลไม่พอครับ รางวัลไม่พอ
คือมันไม่มีรางวัลเลย
คือส่วนใหญ่โรงเรียนไหนที่มันเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานปุ๊บมันก็จะได้ไปด้วยกันแหละ
อืมครับ
สังเกตไหม เพราะว่าโรงเรียนรางวัลพระราชทานเนี่ยเกณฑ์ที่2มันต้องเป็น มีคุณภาพนักเรียนที่สูงติดต่อกัน3ปีเห็นไหมสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น3ปีนะถึงจะส่งโรงเรียนรางวัลพระราชทานได้ อย่างเงี้ยพอได้อันแรกมันก็จะได้อันที่2คือ โรงเรียนสูงกว่าระดับประเทศอย่างเงี้ย มีค่าเฉลี่ยของเรียนสูงกว่าระดับประเทศอย่างเงี้ย มันก็จะได้มา พอมาข้อ3เดี๋ยวก่อนเวลาไปดูเราใช้ดูแบบ ดูงานโดยใช้ benchmarking การเทียบเคียงความสำเร็จนะมันหนึ่งทำเกณฑ์สองใช้กระบวนการ benchmarking ก็คือไปเทียบเคียงความสำเร็จ นะ จะไปเทียบเคียงความหล่อของดุสิตทำไงมั่ง
ยากครับ
กำหนดเกณฑ์
ไม่ยากนะหนึ่งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างนี้มาเกณฑ์นะ <laughs> เวลาไปเทียบเคียง
นึกไม่ออกเลย
เขาอาจจะมีตัวชี้วัดอยู่5ตัว
นึกไม่ออกเลย
หนึ่งออกกำลังกายสม่ำเสมอ
นอนก็ไม่ได้นอน
สองกินโปรตีนไฮโปรตีนสามอะไร เล่นเวทสี่
น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ครับ
ทำสมาธิ
มันก็ต้องไปทำตามเกณฑ์นั้นเขาคือเกณฑ์คุณภาพเขาเป็นอย่างนั้น ก็เหมือน benchmarking แต่เราต้องไปดูตั้งแต่การวางแผนเขาการปฏิบัติงานนิเทศเขาแล้วก็ การประเมินนิเทศเขาแล้วก็ตรวจสอบ เอาต่อมาตัวที่3ตัวนี้ใช้เวลาถึง3ชั่วโมง ประเมินพฤติกรรมก่อนการนิเทศ พฤติกรรมอะไรพฤติกรรมการนิเทศ ใช่ไหม อันที่สองก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยคณะวิทยากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คือการอบรมนั่นแหละ เช่นการวางแผนการนิเทศเราก็ต้องเขียนการวางแผนเป็นอย่างเช่นการวางแผนก็ต้องตั้งแต่การออกคำสั่งทำตารางการนิเทศแล้วคู่มือการนิเทศเห็นไหม เวลาเราทำเนี่ยเราไม่ใช่ว่าจะไปอยู่เราไปนิเทศนะ เทอมหนึ่งเราจะนิเทศกี่ครั้ง มีตารางนิเทศไหมใครเป็นคนนิเทศ ไหนคู่มือการนิเทศแบบ PDCA ไม่ใช่เราอยู่ก็ออกไปต้องเขียนคู่มือก่อน ใช่ไหมครับ พอได้คู่ ก็ต้องมาอบรม วางแผนแต่ว่าปฏิบัติการนิเทศเหมือนที่อาจารย์พูดมา จะต้องเข้าไปนิเทศเรื่องอะไรบ้าง ทางกายภาพจิตภาพสังคมภาพตัวชี้วัดแต่ละตัวคืออะไร ต้องออกมานะเวลาอบรมเช่นที่อาจารย์ถามตัวชี้วัดเรื่อง จิตภาพเนี่ย หนึ่งก็ต้องไป นิเทศแบบเชิงบวก นิเทศเชิงบวกคือนิเทศแบบไหน
เสริมแรง
ก็ต้องมาเขียนในคู่มือแบบไหนคุณศิษย์
เสริมแรง
นิเทศแบบจิตวิทยาเชิงบวกแบบไหน
แบบเสริมแรง
เสริมแรงแบบ
เสริมแรงแบบไหนอ่ะ
แบบให้กำลังใจ
ลองให้กำลังใจ
แบบว่า
ลองให้กำลังใจสิ
ให้กำลังใจชองนะครับ ชองเป็นคนที่มีความสามารถนะแต่ว่างานที่ชองทำมันอาจจะยังไม่
แต่ว่ามันไม่ใช่เสริมแรงค่ะ
<laughs> เอาก็งานของคุณดีแล้วแต่ว่าควรจะพัฒนามากกว่านี้ไง
ได้ก็ไม่ใช่การ
ถ้ามีแต่ไม่ใช่เสริมแรงแล้ว
เป็นการนิเทศเชิงสร้างสรรค์
ถูกนะ ถ้ามีแต่ไม่ได้คือเวลาเชิงบวกจะไม่มีแต่นะ
มีแต่
คือ ด้านลบจะไม่พูด
ใช้คำว่าอะไร
อืม
จำไว้เลยนะ
อ๋อโอเค
ทำงานนี้ได้ดีมากเลยเหมาะแก่น้องไอ้หมอชอง
คุณงานคุณมีคุณภาพมากเลยถ้าพัฒนามากกว่านี้มันจะดียิ่งขึ้น
ท่าใช่ไหม
ถ้าไม่ได้
ไม่ต้องท่าบอกว่าอย่าลืมพัฒนาเพิ่มเติมต่อไปเรื่อย
ถ้าไม่ได้
ไม่ให้พูดเชิงลบเลยใช่ไหม
ๆไม่มีแต่ไม่มีท่า
ไม่พูดเชิงลบถ้าจิตวิทยาเขาจะอิกนอภาพลบของเด็กเวลาพูดถึง
อืม
เช่นเราจะเสริมแรงเด็กหรือว่าใช้จิตวิทยาเชิงบวกในห้องเนี่ย เราจะอิกนอคืออะไร
เพิกเฉย
นี่เราไปปฏิเสธ
เฉยเมยต่อพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่นมันหยอกกัน มันเคาะหัวกันมันไม่ทำการบ้านมันมาสายเราจะอิกนอ
แต่เราต้องเสริมแรงทางลบด้วยเหรอครับ
ไม่ตอนนี้เราพูดเชิงบวกเราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องบวกพอเราอิกนอเชิงลบไง
อ่าฮะ
อิกนอเชิงลบแต่เราไม่ได้ดู แต่เราดึงกลับมาเชิงบวกทันที นี่อาจจะปึกแต่อาจารย์บอกว่าเก่งนะ
นี่คือการเสริมแรง
เชิงบวกไง
เก่งดีเก่งดี
ก็คือหมายว่าข้อสอบยังมีแบบทดสอบ10ข้อเนี่ย เขาทำถูก2ผิด8 โดยปกติเราเอ๊ะ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดมึงแค่กาก็คอควายหมดมึงก็ได้ตั้ง5คะแนนแล้วมึงทำไมมึงได้แค่2อะไรเงี้ย
เก่งจังเลยได้ตั้งสองข้อนะ
แต่ถ้าเราเสริมแรงบวกเนี่ยหรือว่าจิตวิทยาเชิงบวก ถูกตั้ง2ข้อนะรอบต่อไปอาจารย์ว่าเธอต้องถูก5ข้อแน่นอน นี่คือวิธีคิดเชิงบวก
มันคือความไม่จริงใจ
เราอิกนอเชิงลบ
อีกหน่อย
อิกนอเชิงลบ อาจารย์เรียนจบจิตวิทยาปริญญาโทมานะ จิตวิทยา ก็เรียนพวกเชิงบวกเชิงลบมาเยอะมากแต่ว่า อาจารย์ของอาจารย์ที่สอนจิตวิทยาเนี่ย เขาเรียกว่าเรียนจิตวิทยาแล้วจะเป็นดาบสองคม คมแรกคือฟันตัวเอง คมที่สองฟันคนอื่น เป็นดาบสองคมคนที่เรียนจิตวิทยามาเนี่ยนะถ้าเรียนแบบฟันคนอื่นนี่หมายความว่าคือด่าคนอื่นแล้วก็ไม่ได้คิดต่อ ด่าคนอื่นเนี่ย
ว่าผลใช่ไหมครับอาจารย์ว่าผลจะยังไงต่อ
คนที่ถูกด่าเจ็บไป8วันบางคนเจ็บตลอดชีวิต
ด่าแบบจิตวิทยา
ถูกด่านะ ด่าแบบ
จิตวิทยา
เจ็บลึกอ่ะ
ครับ
ด่าแล้วก็เจ็บแล้วก็คิดเครียดแค้นอ่ะแต่คนด่าเนี่ยไม่ได้สนใจ ด่าเสร็จก็จบ เห็นไหมอันนี้นี่คือฟันคนอื่น อีกคนหนึ่ง ฟันตัวเองคือฟันตัวเองนี่คือเขาจะมีจิตแข็งเพราะถูกฝึกมา ให้จิตแข็งคือไม่สนใจ เพราะฉะนั้นคนเรียนเอกจิตวิทยาก็มักจะไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่มีเพื่อนแล้วก็สังคมก็จะน้อยเพราะว่าตัวเองอยู่ได้แบบจิตแข็งไม่สนใจ
เอาแต่เขาเรียนมาเพื่อดูแลคนอื่นไงล่ะจิตวิทยา
ใช่ก็นี่ไงดาบก็ฟันตัวเองไง ถ้าบางหลายคนเธอเห็นอาจารย์จิตวิทยามาหลายคน มักจะเป็นคนที่แบบ
โลกส่วนตัวสูง
<laughs> อัตราสูง เพราะอะไรเขาเรียนแข็งมา แต่ว่าก็มีหลายคนที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าอัตราส่วนก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันที่อาจารย์เจอมานะเนาะ เห็นไหมเพราะ เวลา เราก็จะเอาเนื้อหาใส่เข้าไปนะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาทดสอบหลังการพัฒนา ก่อนพัฒนา40หลังพัฒนา40มันก็กลายเป็น
แปด
80แล้วเป็นชั่วโมงครึ่งไปแล้วเฉพาะการ ประเมินใช่ไหมแล้วในนั้นน่ะ3วันเราต้องทำอะไรไป ทำตั้งแต่ การวางแผนการปฏิบัติการนิเทศ การ ประเมินการนิเทศและการปรับปรุงการนิเทศไม่ใน4โมเดลใหญ่เนี่ย เราต้องแยกว่าโมเดลไหนมันจะต้องใช้5ชั่วโมงโมเดลไหนใช้3ชั่วโมงเอาให้มันอยู่ใน3วันถ้าเราออกแบบ3วัน นะครับแล้วการออกแบบมันไม่ใช่เฉพาะเนื้อหา1กิจกรรม2สื่อ3การวัดประเมินผล4กระบวนการพัฒนาต้องอยู่ในนั้นเลย ต้องเห็น ไอ้ตัวนี้เราเรียกคู่มือ คู่มือที่เราเอามาใช้ ต่อมามาช่องสุดท้ายคือการบูรณาการสอดแทรกในการปฏิบัติการนิเทศติดตามเห็นไหมนิเทศติดตามแบบ PDCA ประเมินพฤติกรรมหลังการพัฒนาและประเมินความพึงพอใจเนี่ยสุดท้ายเนี่ย แล้วก็ประเมินความพึงพอใจเป็นยังไงบ้าง3วัน5วัน7วันเนี่ยจะอบรมแล้วมีความสุขในการอบรมไหมเนื้อหาเป็นยังไง วิทยากรเป็นยังไงเวลาเหมาะสมไหม3วันหรือจะเพิ่มหรือจะลด ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ โอเคส่วนการประเมินก่อนการอบรม ประเมินอะไรบ้าง
ประเมิน
เทพรัตน์ ก่อนการอบรมเธอจะประเมินอะไรบ้าง
ความเข้าใจ
ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการนิเทศ
ความรู้เข้าใจการนิเทศ2
CA
กระบวนการ
ประเมิน
PDCA
กระบวนการของ PDCA
กระบวนการปฏิบัติ
ประเมินความพร้อมอย่างเงี้ยประเมินอะไร
ก่อน มันต้องก่อน
ก่อนนั้นนี่ยังไม่ได้พูดถึง
ความพร้อมความพร้อม
ยังไม่พูดถึงตอนกระบวนการนะตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการนะแต่เราประเมินก่อนมันมีอะไรที่ต้องประเมินก่อนดำเนินการ ประเมินความพร้อม
ความพร้อมของสถานที่นั้น
ความพร้อมสถานที่อะไรอีก
พอวิทยากร
มีคำสั่งหรือยัง
ครับ
เห็นไหมอะไรอีก
การ
มีตารางการนิเทศหรือยัง
วางแผน
การวางแผนหรือยังเห็นไหมนี่คือการประเมินก่อนนะคนคิดว่าประเมินก่อนคิดว่า อบรมไอ้อะไรนะทำข้อสอบอย่างเดียวไม่ใช่นะ ประเมินก่อนตั้งแต่การวางแผน เฮ้ยออกคำสั่งหรือยังแล้วคนที่จะถูกประเมินเข้าใจหรือยัง มีตารางนิเทศไปถึงเขายังมีหนังสือถึงเขาหรือยังเห็นไหมพวกนี้คือการประเมินก่อน เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องเขียนตัวชี้วัดพวกนี้ลงไปประเมินก่อน มีอะไรบ้างอันที่สองประเมินระหว่างอบรม ประเมินอะไร
เมื่อระหว่างอบรม ประเมินความพึงพอใจ
พึงพอใจนั่นคืออะไร
ของผู้เข้ารับการอบรม
หลังอบรมพึงพอใจน่ะ ต้องหลังต้องอบรมเสร็จ
ระหว่างอบรม
ประเมินความรู้เหรอคะ
ประเมิน
ความเข้าใจ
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 ระหว่างอบรม
ก็ได้คือบางถ้ามันมี4ชุดแล้วก็ประเมินเนี่ยประเมินการวางแผนเสร็จแล้วก็ประเมินสัก5ข้ออย่างเงี้ย ก็ได้นี่ประเมินระหว่างอบรมก็ได้ตอนนี้ประเมินอะไรอีก
เออทักษะการทำแบบฝึกหัดและร่วมกิจกรรม
ทักษะพฤติกรรมการ observation เนี่ย อาจารย์ก็ดูไปด้วยดิยังระหว่างสอนยังก็ดูไปด้วย จะไม่ได้ดูสีขาวบ่อยๆถ้าไม่ใช่ซ้ำเศร้า จะบอกว่า ไปอะไรนะ
อบรม
อบรมมา
ผมอาจจะอ่านหนังสือดึกก็ได้ครับ
ไม่ใช่ครับคอลิแฟนครับอาจารย์
นอนไม่หลับ
ฮะ
คอลิแฟน
ช่วงนี้อากาศร้อนนอนไม่หลับ
ก็
โอลิแฟน
คอลิแฟนเออครับ
อ๋อ sex phone
ครับเอ็กโฟน
เนี่ย ชอบเอาตัวเอง
ก็เลยไม่ได้หลับได้นอนสักทีครับ
ชอบเอาตัวเองมาเทียบชาวบ้าน benchmarking เนี่ย benchmarking
เออเป็นมาจริง
นี่คือ observation
เดี๋ยวเอา
เงียบเลย
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ ถ้าเราเป็นวิทยากร เราเป็นอาจารย์ผู้สอนเนี่ย เราต้อง observe ตลอด และเวลา observe ปุ๊บเวลาเราเห็นเด็กมันง่วงนอน หรือว่าเด็กมันไม่หยอกกัน ถ้าเราใช้จิตวิทยาเชิงบวก เราก็ เทพรัตน์เราเทพรัตน์กำลังหยอกกันเทพรัตน์แต่อาจารย์หน่อยเห็นไหมเขาก็ต้องหันมาทางอาจารย์แล้ว เราไม่ได้ดุบางทีบางคน ตบโต๊ะแล้วโดไปอีกครึ่งชั่วโมง ก็มันเล่นอยู่คนเดียวแต่ด่าทั้งห้องใช่ไหม
ทำไมชอง
เออมันเสียงดังอ่ะ
คุยชองอ่ะคุยชองอ่ะ
คือเขาเล่นคนเดียวแต่ไปดูทั้งห้อง
ดึงดูดความสนใจ
คนอื่นเขาได้เล่นไหม
เออ
เขาได้หยอกกันไหมไม่หยอกกันอยู่สองคนแต่ไปดูทั้งห้องมันก็ผิดแล้วเพราะเราต้องใช้จิตวิทยาเชิงบวกก็ เรียกเขาเข้ามา เวลาเรียกมันมีหลายกิจกรรม เรียกถาม ใช้ไปเอาของ ไม่ต้องทำโทษนะ ถ้าจิตเชิงบวกห้ามทำโทษนะ อาจารย์หิวน้ำไปเอาน้ำมาทานหน่อย
เดี๋ยวมันเอามือจุ่มครับอาจารย์
ก็เรื่องของมัน
ก็มือจุ่ม
เรื่องของมันมันจะโทษน้ำลายใส่ก็เรื่องของมัน
เออ
เดี๋ยวใช้ไปซื้อน้ำแหละขวดเองไม่กล้ากินนะพี่
อย่างเงี้ยคือเราเอาเชิงบวก อย่าลืมว่าเด็กที่คุณครูใช้เนี่ยเขาจะมีความภาคภูมิใจนะทั้งห้องเนี่ยไม่ใช้คนอื่นใช้เขาว่า
อืม
บางทีเราถือตะกร้ามา เทพรัตน์มาถือกระเป๋าช่วยครูหน่อยเขาก็ดีใจนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีใจไม่ใช่กันเห็นไหม
จริงเหรอ
อันนี้คือประเมินระหว่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากคือ observation
Observation
ประเมินใน PAOR เห็นไหม เคยได้เขาอบรมเชิงปฏิบัติการเคยเห็นไหม PAOR
E
A P คืออะไร
A แผนไหมครับ
แผนใช่วางแผน
แผน
A
Action
Act
Action
คือการปฏิบัติ
การปฏิบัติ
O
O
Observative เหรอ
observation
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 A O R R R
R
R
P O R
research ป่ะครับ
เลสปอน
Reception บ่เจ้าไปโรงแรมดูบ่
Recheck เหรอ
Response คือการตอบสนองไม่ใช่
Recheck
R คืออะไร
R
การวิจัยเชิงปฏิบัติการน่ะ Resource คือผลไม่ใช่
resource
ทรัพยากรไม่ใช่
Reserve
มันเป็นขั้นตอนสุดท้าย PAORR ย่อมาจากอะไร
PAOR
Review คือการ
review
พูดถึงตั้งแต่ต้นมาไม่ใช่อีก R นี่คือตัวสุดท้าย
Reflecting reflect
Reflect
Reflection ถูกต้องคือการอะไร
reflection
ปฏิกิริยาย้อนกลับ
สะท้อน สะท้อน
สะท้อนผล เพราะ
PEOR
จริงๆ PEOR มีกี่ขั้นตอน
สี่ขั้นตอน
สี่
จริงๆ A กับ O อยู่ด้วยกัน
สาม
Acting กับ
A กับ O อยู่ด้วยกัน มันแยกกันเฉยๆคือระหว่างปฏิบัติแล้ว observe ไปด้วยครับ
Observe ด้วยแม่น Observe
อย่าลืมมันไม่แยกจากกัน P กับ O นี่
เนี่ย
เอ้ย A กับ O
A กับ O
เหมือนเราสอนเด็กแล้วก็ observe ไปด้วย เนี่ยดุสิต3หาวแล้วตอนนี้ ต่อไปก็จะเป็น4หาว5หาว6หาว เอายังไงก็ไม่อยู่ กาแฟ2ช้อนยังเอาไม่อยู่เลย แสดงโอลิแฟนหลายรอบเมื่อคืน
หลายคนครับอาจารย์
อ๋อ
หลายคน
หลายคนเลยหลายรอบ
ผมอาจจะเป็นแอดมินก็ได้ครับ
เอ็นแอดมิน
โอ้จะรู้กันเรื่องจะรู้เรื่องกันอยู่สองคนเนี่ย
เอ้าเธอไม่รู้เขาหรือบอกโอลิแฟนนะ
ได้ยินแต่ข่าว
ฮะ
ได้ยินแต่ข่าว
ได้ยินแต่ข่าว ให้ดุสิตสอนก็ได้นะ
เนี่ย
นี่หมายถึงอะไรคะโอลิแฟนพี่หนุ่ยสงสัยแล้วค่ะ
พี่หนุ่ยบอก หาที่สมัครหน่อย
ไม่
มันจะหมดตัวน่ะ
ดูสิดูดีไม่ได้สมัคร
เพราะว่ามันเดี๋ยวไปใส่ให้เขาหลายช่อง
ดูใน อะไรเงี้ย
มีหน้าล่ะมุมกล้องซูมทีไรโอลิแฟนบ่อย
ไม่หมดตัวนะบางคนเขาได้ตังค์นะ
หมายถึงว่าอันนี้ไม่ทำนะคะไปดูเขาอย่างเดียว
บางคนก็รอบละ100รอบละ 200
เสียเงินอย่างเดียวเลย
เรา1,500ครับ
เออรอบละ1,500
อันนั้นดูของจริง
ไม่ถูกใจไหนบอก เงื่อนไขความสำเร็จ
ตื่นยังพี่
ถูกใจเพราะเล่นประจำไง อ่ะตอนนี้ก็คือ เห็นไหมนี่คือประเมินระหว่างนะ ประเมินระหว่างซึ่งเป็น observation ก็ใช่ และตัวสุดท้ายการ reflection ก็ประเมินหลัง การ ประเมินหลังการกระบวนการเช่นประเมินที่เธอพูดละพึงพอใจ ตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงสุดท้ายวันอบรมสุดท้ายแล้วไม่ได้อบรมไม่ได้ทำแล้วต่อไป ก็เป็นยังไงพึงพอใจมีความพึงพอใจไหมอาคารสถานที่ที่บอกว่าก่อนอบรมนะเราจัดไปแล้วมัน ควรจะปรับไหม อบรม3วันนี่มันนานไปหรือมันสั้นไปไหมเห็นไหมวิทยากรให้อบรมเป็นยังไงมีความรู้ดีไหมสนุกสนานไหมก็จะมีการประเมินความพึงพอใจสุดท้ายนะครับ ต่อไปก็เงื่อนไขความสำเร็จ อย่าลืมนะมันไม่ได้มีเฉพาะผอ.ครูและนักเรียนนะ ถ้าเราบอกถ้าเราทำเรื่องแบบมีส่วนร่วม นอกจากผอ.ครูนักเรียนแล้วใครอีก
สถานศึกษา
ผู้มีส่วนได้เสียคือใคร
ผู้มีส่วนได้เสีย
ชุมชน
ผู้ปกครองใครอีก
ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา
นักเรียน
ชุมชนใครอีก คณะกรรมการ
การในท้องถิ่น สถาน
สถานศึกษาพวก
ษา
ศึกษา
นี้แต่เราจะเอาคนในสูงมีส่วนร่วมสูงเราอาจจะเอามาใส่อีกสักคนหนึ่ง นะครับเพราะ นี่คือเงื่อนไขความสำเร็จผู้บริหารต้องทำยังไง ไม่ใช่เขียนว่าเงื่อนไขความสำเร็จคือผู้บริหาร เราต้องเขียนว่าผู้บริหารต้องทำตัวยังไงถึงจะเป็นความสำเร็จให้การส่งเสริมและสนับสนุนทางด้านงบประมาณและสถานที่อะไรก็ว่าไปและสื่ออุปกรณ์ครู เงื่อนไขครูจะสำเร็จได้เป็นกัลยาณนิเทศแบบ PAR ครูต้องทำตัวยังไง เขียนไป นักเรียนทำตัวยังไงไป ถ้ามีส่วนร่วมกรรมการสถานศึกษาควรจะทำยังไงถึงจะมีความสำเร็จได้ คือเป็นเงื่อนไขอ่ะ ถ้าผอ.ไม่ทำแบบนี้ก็ไม่สำเร็จ ถ้าครูไม่ให้ความร่วมมือก็ไม่สำเร็จ แต่เราก็เขียน
อาจารย์ครับแล้วตรงส่วนเงื่อนไขนี้การที่จะสกัดมาได้เราต้องมาจาก ผู้ทรงคุณวุฒิใช่ไหมครับหรือผู้เชี่ยวชาญ
ไม่จากเราเองนี่แหละ
สังเคราะห์เอา
จากที่เราเก็บข้อมูลนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เราจะ
เราคิดแล้วสังเคราะห์เอา
คือทุกอย่างเนี่ยเราตั้งต้นจากการสังเคราะห์เอกสารมา แต่ที่สองมาคือเวลาจะสำเร็จได้เราก็ ให้ผู้ทรงดู
อืมครับ
ผู้ทรงมีสองแบบก็คือหนึ่งแบบกา สองแบบ focus group
รู้
focus group จะได้ผลกว่า ไม่ใช่ผลได้ผลกว่านะ รวดเร็วกว่า
รวดเร็ว
เพราะส่งไปเนี่ยอาจจะเป็นเดือนสองเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มีส่งกลับ ถ้า focus group เนี่ยทุกคนมา ชั่วโมงครึ่งเสร็จ เห็นไหม
อืมครับ
แล้วมันสามารถ สื่อสารสองทางได้ เช่น ท่านจะให้ปรับแก้ตัวนี้ยังไง แล้วตัวชี้วัดท่านจะแก้ตามไปยังไง แต่ถ้าก็กาก็กาปุ๊บมาไม่รู้ก็จะเขียนต่อยังไง แล้วก็ย้อนคืนไม่ได้ แต่ถ้า focus group moderator ซึ่งเป็นตัวสำคัญก็จะถามตอบถามตอบ เห็นภาพไหม นักเรียนทำยังไงกรรมการสถานศึกษา
ภาพลงไป
นะ
ไป
ไม่ต้องแหละเพราะว่าอีกพวกนั้นก็คือมันจะอยู่ในตรงนี้แล้ว
ค่ะ
นะ แล้วใครจะทำโมเดลตัวนี้ให้
ยาก
บท
เดี๋ยวมีคนทำแล้วก็ก๊อปต่อกัน ต่อไปนี่หนึ่งหลักการ วัตถุประสงค์ก็ต้องเป็นของตัวเอง อันที่สองเนี่ยซึ่งจะเป็นส่วนที่สามนี่ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เราค้นมา แต่จริงๆเวลาเราปอเอกเขาไม่ได้ค้นมาจากรูปใดรูปหนึ่ง เขาจะเอามาแบบโดยการอะไรครับ
สังเคราะห์
สังเคราะห์ ตารางสังเคราะห์รู้จักอยู่เนาะ
ครับ
แต่วันนี้เธอไม่ต้องสังเคราะห์หรอก เธอก็เอามาใส่ได้เลยที่ค้นอันไหนได้ก็เอาตามนั่นแหละ
ครับ
ที่ตัวก็มาใส่ เพราะฉะนั้นหนึ่งทำโมเดลตัวนี้ภาคบ่ายเนี่ย สองก็คืออธิบายใต้ตาราง
แล้วแต่ตาราง
ใต้ตารางก็หนึ่งหลักการมีกี่หลักการสองวัตถุประสงค์มีกี่ข้อตามหลักการนั่นแหละ
ความ
ครับ
ข้อสามก็เนื้อหาอย่างเช่น PDCA ก็เอา PDCA มาใส่แค่นั้นเอง แล้วก็กระบวนการก็เอาตามนี้ไป แต่ต้องเขียนอธิบายตอนใต้ตารางนะ เขียนอธิบายแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวมานะครับ
ครับ
พอเข้าใจไหมนี่คำสั่งเนี่ย ตอนบ่ายเนี่ย
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
ดูสิเธอห้ามหลับถ้าหลับเธอไม่